เช้ามื้อนี้มาบอกกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร
เป็นจังไหนคุณแม่เจ้าอย่าเล่งมาหาแต่ผมหลาย
เช้ามื้อนี้ <laughs> เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด
มันสิมืนลม
กุดเรือคำอำเภอวานรจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆว่าจังใดก็ยายขี้
ว่าจังไหนล่ะ
เอาว่าจังไดฉันว่างั้น
บอกว่าจะเลี้ยงใส่ผมหลายมันสิมืนล่มจังดอก
โอ้
ก็เลยสิยุ่มดากไว้ย่านงัวขาดออกมา
โอ้ ว่าสันดอกติ
ครับ
ได้มาจากตัวมือนี่
ได้มาสองสามอัน
สองสามอัน
บ่ได้ขายดอกบ่มีผู้เขามาซื้อ
เอา โอ้ยผู้เขามาซื้อเลยสิบ่ได้ขาย
ครับ
โอ้ยมาสร้างว่าเถอะเนาะมันนะ
ห้อยไม่ดีแต่สิบ่เอาลงมาขายบ่
<laughs> ว่าบ่ขายว่าสิบ่มีผู้มาซื้อพะนะ
อย่ามันขาด
<laughs> โอ้
บอนย่านขาดทุนและย่านเสี่ยวมันขาด
บ่เอาตัวนี้เจ้าห้องเท่าไหร่ล่ะนี่
ตัวนี้ว่า13,500
ตัวนี้ว่า 13,500นี่พี่น้อง
ครับ
13,500ว่าซั่น
เดี๋ยวมึงช่วงมันคือบ่ปานใด
มันงามอยู่เด้ข่อยว่า
แต่ว่ามันใหญ่อยู่ดอก
มันใหญ่มันสูงอยู่ เงาหางกับเงาบักใหญ่อยู่พี่น้องบ่เอาลงหอดรถว่าบ่มีผู้มาซื้อพะนะ พ่อใหญ่ขี้ว่า เพิ่นห้องไว้13ว่าติ
13,500
13,500พี่น้องต่อรองได้อีกบ่จ้า
ต่อได้น้อยๆ
ต่อได้นิดหน่อยพี่น้องหลักร้อยเด้อ
ครับ เงินต่อเงินร้อย
ต่อเงินร้อยเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ห้องผ่านหลายนะพี่น้องเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ว่าแล้ว 087
087
946
946
2945
2945สนใจโทรหาหอยขี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับหอยขี้บันดุงครับ
หอยขี้บ้านดุงสนใจ ก็โทรหาแล้วโลดนี่ผู้รอๆนี่ล่ะพี่น้อง
เอางวดตัวนี้
ค่าตัวนี้นะ
ขาย8,000ครับ
ขาย8,000ราคาบ่ฮอดมื้อนี่
ครับ
พี่น้อง
เขาเจ้าญาติกัน
เขาเจ้าญาติกันว่าติ โอ้ขายแล้วว่าซั่นพี่น้อง
พ่อแม่นางน้อยงามๆโอ้ยสิแม่นเนาะราคาเนาะ
น้อย ราคาถือค่ะ
เป็นจังไดล่ะบาท
ที่ได้ก็ได้เลี้ยงคือเก่าตัวเฮาได้เลี้ยงมันบ่แห้ง
เฮาซื้อเอาแห้งกันติอันนี้ก็ตะกอกกับ14,000 13,000เนาะ
<laughs> ขายเรียบร้อยว่าซั่นมึงดูพี่น้องราคาบ่ฮอดหมื่นเด้นี่
ฮะถูกมาลูก ขึ้นรถให้เพิ่นก่อนเมื่อเนี่ยตัวนี้ละปานโอ่งพุ่นอ่ะ
เออตัวปานโอ่งนี่เท่าไหร่เสร็จปานโอ่ง ไปไปลูกไปไป บรรยากาศซื้อขายอยู่ในตลาด กุดเรือคำเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้ามื้อนี้ยายหาพามาอยู่ตลาดกุดเรือคำ ทั้งวัวทั้งควายเพิ่นโอ้ควายหลายพี่น้องมื้อนี้ควายหลาย
ไหมคะถุงละ20จ้า
ควายหลายเลยพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าฝนน้องฝนก็มีแต่ควายแต่ปกติจะมี วัวผูกอยู่นำมื้อนี้ควายหลายอีหลีกุดละคำ งัวสิมีอยู่โซนเดียวนี่พี่น้อง ชมบรรยากาศ ลมวอยๆฝนตกพี่น้องว่าล่ะ บ่ใครมีวัวมีควายเข้ามามันฝนตกปกติก็เต็มคือกันเด้พี่น้องทรายยายหัดมาแต่เก่าน่ะ
ครับ
เป็นจังไดเนาะจ้ามื้อนี้ล่ะค่ะ
ราคา ต่ำลงอีกเด้ครับ
ตามลงอีกติ
ครับบ่ขึ้นครับฝนตกเลยแห้งลง
โอ้ ฝนแห้งตกแห้งลงว่าติ รุ่นลงน้ำฝนบ่
น้ำท่วม
เนาะ
แพงแน่แต่เฟื่องเหรอครับ
แต่โอ้ยจะเว้าถึกเฟื่องแพงอีหลีข่อยก็ซื้อแพงคือกัน แพงแน่แต่เฟื่องเนาะ
เอางัวมาขายก็ได้แต่ค่ารถ
เขาบ่ให้รอดตัวมื้อนี้
บ่ให้รอดแต่ว่าเทินจักหน่อย ได้ค่ารถอยู่ครับ
ขอบคุณข้อมูลค่ะ
ครับ
พี่น้องบรรยากาศ เวียดก็มาอยู่ได้เห็นอยู่ว่าหั่น เห็นเวียดหลายหลายคนอยู่ว่าหั่น เพิ่นทักอยู่ ควายหลายควายหลายพี่น้อง ส่วนน้องคนก็มีแต่ควาย นี่หลายอีหลี รถพี่น้องรถบักหลายแต่ว่างัวบ่มี ตลาดกุดเรือคำมันเปิดทุกเสาร์วันพุธเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดใหญ่อยู่เด้อพ่อค้าก็หลายอยู่พุ่น นายฮ้อยก็หลายอยู่ของบ่มีงัวพี่น้อง
บ่ได้มาตลาดเด้อข้อย ขายอยู่รอวัด
งัวอึด
ข้อยได้กำไรอาทิตย์ละ40,000พ่อใหญ่เฮือนข้อยจนว่าแหมดวงเจ้าคือรุ่งนำโลกอันนี้ อันไปหม้องใดอันผู้ใดผู้ลางคนไปพ้อกันพวกพ่อค้าแม่ค้าพ่อใหญ่ไสพู้นกับคอกงัวพู้นขาย ไปฮอดก็เห็นแม่กับลูก ฮ้องหลายปานใดล่ะเฒ่า อันฮ้อง33ตั่วเฒ่าว่าซั้นว่าเอา30ซะว่า
พี่น้อง มันไปใส่เบิดละงัว
อุ้ยเฒ่ามันสิให้ขออีกจัก1,500
มันถือกหลายเขาเจ้าก็บ่อยากขายนะพี่น้องเนาะในคอกก็ได้
ซื้อได้ปั๊บ ไปน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปพ้อกับเอารถไป ไปฮอดแล้วก็เห็นเด็กน้อยไปขับรถตะกี้พ่อใหญ่เลาขับรถทันได้เป็น
นับตัวได้มื้อนี้
เอิ้นไปฮอดก็ซื้อ
แม่ลูกบ่พ่อ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิด28,000ครับผม
28,000สองตัวเนาะ
ครับผม
สองตัวแม่นี่แม่นบ่
แม่นี่
แม่นี่อันนี้ลูกเพิ่นแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อเซโลเล งามๆพี่น้อง เท่าไหร่ก่อนพ่อ
28,000
28,000ต่อรองได้บ่จ้ะ
ต่อรองได้ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเปิดไว้28,000ต่อรองได้พะนะ งามๆเลย ลูกเพิ่นแหงงามเงาหางเงาบักใหญ่โตแม่พร้อมพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ขากยาวเด้ ยาว ตัวยาวดินี่ลำตัวเพิ่นยาวยาว เงาหางเงาบักใหญ่ต่อรองได้ราคานี่ได้มาจากตัวพ่อ
เอาผมได้มาสองตัวเลยแล้วครับผม
บ่โอ้ยอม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 แล้วยอมแล้ว เออ โอ้หูจักยอมบาดนี่ หนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
093
093
081
081
แม่นบ่ได้เก061ลืมตัว
เอา093 061
061 7596
7596
ครับผม
สนใจโทรหา
โทษครับ
ชื่อหยังเนาะบัดนี้เนาะ
พุทธครับ
สนใจโทรหาหอยปุดเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้า ควายหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ควายคือเขากระดอกกระเดียแท้มื้อนี้ เวียดเพิ่นเอาควายบ่ ยาวงามดีพี่น้องซาโลเล ตลาดนี้เวียดซื้อควายดีได้พี่น้อง กำลังเอาขึ้นรถ เป็น ควายเวียดนามพี่น้องซีจี
มาจะผมบ่เคยมาจักเที่ยตลาด ข่อยสิบ่มาจักเที่ย
เอาคือว่าจังสั่นเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นอยู่บ้านก็ไปเอาเฮือนเมียเพิ่นพุ่น บ่เห็น บ่อยู่เฮือน
ควายมีแต่ตัวงามๆอยู่เด้อพี่น้อง ของไผเนาะหมูนี่
นู่นนี่บ่ครับของพ่อนี่เด้ครับ
อ๋อ พ่อใหญ่ย่างไปว่าหั่นน่ะบ่ ครับครับ <laughs> ว่าของพ่อใหญ่งาว่าซั่นพี่น้อง ของใหญ่งา งามอยู่พี่น้อง เพิ่นเอาผูกไว้ก็บ่มีเจ้าของบ่พอสิได้ถามดอกพี่น้องหาเจ้าของบ่พอ เวียดเอามีแต่ตัวอ้วนๆ พี่น้อง
ไล่สดไล่สด เอิ้นไล่
สวัสดีค่ะห้อยสวน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยังแน่ละมาหมื่น
นี่เด็กสามอุ้มสาม
โคมสาม
แม่เพิ่นมานล่ะเด้
แม่ลูก แม่กับบ้านเหรอ เท่าไหร่คะโคมสาม
อุ้มสามเปิดไว้อยู่ที่53
เปิด 53 53,000พี่น้อง
แมน
ราคาเปิดไว้แม่นางงามๆเลยพี่น้อง
เปิดไว้ลูกก็ตัวแม่เด้
ลูกตัวแม่เบิดเป็นบ่
ครับตัวแม่
แม่เบิดกูโตพี่น้อง
หูพร้อมเด้มันจะเลี้ยงในกล้วยมาในล่ะดิ
มัน
โอ้ย
ใกล้สิคลอดแล้วบ่
แม่มันสูง133
แม่น่ะสูง133พี่น้อง
ว่ามันให้ลูกดีนะ
53,000
อ่างครับมันอ่างไงตัวแม่บัดกล้วยอยู่นี่
เปิดไว้ 53,000แม่เบิดทั้งสามตัวพี่น้องโอ้เป็นแต่ซื้อไปเลี้ยง
ครับ ตัวนี้ก็ เกี่ยวเข่ากระทับแล้วเนี่ย
ราคาเปิดต่อรองได้บ่
ต่อได้ครับต่อได้จักหน่อยดอก
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
คันอยู่แถวนี่ก็ร้อยนี่ก็ส่งฟรีอยู่ส่งให้อยู่
แม่นบ่
ครับ
ส่งฟรีได้100 โล
ครับเกินนั้นบ่ได้
ส่งฟรีได้100 เด้อพี่น้องเด้อ ของหอยสวนพี่น้อง
ทั้งซื้อทั้งส่งให้
อาบูซุ
ตัวไหนเบิ่งไหนกล้วย
เออ
เป็นตาไปเลี้ยงได้พี่น้องกล้วยมันสิอืดแล้วเด้ออย่างนี้จะเบิดแล้วจะเบิ่งรถตลาดนี่ไงยังเหลือมาล้อมมาแลมนี่
เนาะ แม่นมื้อนี้บ่มีของเวียดมันเอาไปวิแต่โตอ้วนๆมันเอาไปก็ได้
เวียดมาเก็บไปเบิดแล้ว บ้านมันครับผู้ใดยืนได้ก็ได้ผู้ใดยืนบ่ได้คือจบเลยบ้านน่ะ ของมันจะอืดแล้ว
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
093
093
650
650
7578
7578แยกบ่
แยกก็แยก
แยกก็แยก
ครับแยกก็แยกได้
แยกก็แยกให้ได้ว่าซั่นพี่น้องโทรมาคุยกันแล้วเนาะ
กล้วยรถครับบ่ไกลหรอกห้อยสวนจากศรีวิไลบึงกาฬเฮานี่ล่ะ ไกลบ่ใกล้ซ้ำไกลบินตกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs> บ้านเพิ่นอยู่ทางศรีวิไลเด้อพี่น้องเด้อบ้านห้อยสวนอยู่ทางศรีวิไลสนใจก็ให้โทรหาในห้อยเลยพี่น้องนี่แยกเพิ่นก็แยกให้มักตัวใดเลือกเอาเลยจ้า
แยก แม่เป็นท้องใหญ่เลยเด้
แม่ก็ท้องใหญ่แล้วว่าซั่น
อ่างใหญ่พร้อมนะกล้วยเป็นตาเลี้ยงว่าไงกล้วยหนังนะ นะสนใจก็ทักมาคุยกันได้อพี่น้องเด้อ
มันได้ตัวหู สนใจก็โทรหาในห้อยเลยจ้า
คุยกัน ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่น้อง น้องปลายเราได้ขาย17พี่น้อง 7,500
เอาเวลาได้
ตัวของเรา
ตอนนี้ก็เก็บได้
เอามาผูกไว้ท้ายรถให้เวียดพี่น้องเวียดเป็นคนซื้อ ควายของน้องปาย มันถือพี่น้องมันถือ เวียดนามเขาก็เขามาซื้อเอา เบิดบ่น้องปาย <laughs> รูป มีแต่รูป <laughs> ได้มาจากโตมื้อนี้
สามตัวสี่ตัวน้อย
ขายเบิด
ขายตัวเดียว
อ๋อ เดี๋ยวก็ได้ขายอีก <laughs> สี่ตัวใดสี่ตัวนี้บ่ ของพ่อใหญ่งานี่พี่น้องสี่ตัวนี่
ที่ตัวว่าได้60,000รู้โอกาสซื้อ
สี่ตัว60,000ใช้ตัวหนึ่ง
เอากันนี่เด้คนนี้ตัวหนึ่ง
โอ้นี่บ่แม่นี่บ่
แม่น
โอ้นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งกับอีกสามตัวนี่ ตัวผู้สองตัวแม่สองพี่น้องผู้สองแม่สองเท่าไหร่ก็
ว่าไว้ได้60,000ไหม
60,000
แม่นครับ
เพิ่นห้องไว้60,000บ่แยกซั่นบ่
แยกอยู่เพิ่นบ่ให้
บ่แยกอยู่เพิ่นน่ะบ่ให้ นี่พี่น้อง ห้องไว้60,000
ไปกล้วย
ราคานี่ต่อได้บ่ ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้อยู่ รองบ่หลาย
ต่อรองได้อยู่ แต่ว่ารองบ่หลายว่าซั่นพี่น้อง สี่ตัว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวพู้นเด้อพี่น้องเด้อ นะ ตัวอวยดากมานะ ตัวอวยดากมาตัวที่แรกสี่ตัว ขอเบอร์ด้วยจ้า 061 226 2410 สนใจโทรหายายงาเด้อพี่น้องเด้อ นี่งามๆ เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้อง จะเอาไปเลี้ยงไว้อยู่พี่น้อง ให้มันอ้วนๆ แล้วก็จั่งเอามาขายพี่น้อง เทิงๆ มีแต่ควายเวียดพี่น้อง ควายเวียด เทิงๆ ควายเวียด
ย่ำยายเห็นเนี่ย
เปิดเท่าใดล่ะนี่ยายอยู่
เปิด
21,500
เปิดไว้ 21,500 ว่าซั่นพี่น้อง ควาย
1,500 นี่เปิดไว้ครับ
ควายแม่นางติ 21,500 พี่น้อง เป็นควายแม่นางงามเด้ งามปานผู้จูงคือว่าเนาะ ค่ะ ค่ะ สูงเท่าใดยายอยู่นี่ สูงเท่าใด สูงเท่าใดควายเจ้านี่
นี่ก็ได้
37
37 พี่น้อง ความสูง 37 ราคานี่ต่อรองได้เนาะยายอยู่เนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ เอามาเบอร์โทร แจกเบอร์โทรข่อยแน่
084
084
7433
7433
601
601 สนใจโทรหาพ่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหา โอ้ อายุ อายุพะนะ <laughs> อ้าว สนใจโทรหาอายุเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาในหอยเลยจ้า